ช่วงอร่อยตบโต๊ะวันนี้ พี่หนุ่มพี่แท่งพาไปหาของอร่อย ร้านดังเมนูเด็ดใกล้ๆวัดกันที่ ครัวอับสร ครัวอับสร ร้านอาหารไทยที่เปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ร้านนี้เคยเข้าร่วมแข่งขันอาหารไทยที่จัดโดยสมาคมภัตตาคารแห่งประเทศไทย และชนะเลิศถึง สาม ปีซ้อน โอ้โหยแถมมีรางวัลอื่นอีกเพียบครับ การันตีความอร่อยกันขนาดนี้แล้ว เพื่อไม่ให้เสียนาฬิกาเอ้ยเสียเวลาแหมจะมาตลกอะไรตอนนี้เพราะคุณเออ เราไปลุยกันต่อเลยครับ คุณผู้ชมจ๋า เออเฮ้ยนี่ยังไม่ได้ชิมเลยนะครับผม แค่รางวัลการันตีความอร่อยที่ครัวอับสรได้รับมานี่บอกเลยนะครับว่าน้ำลายจะทะลักออกมาแล้วครับ คุณผู้ชม ชิมอาหารกันเถิดครับพี่จ๋าไม่ไหวแล้วครับผมหิว โถโถพี่นม อย่าเพิ่งน้อยใจไปเลยครับ พี่แท่งเขาหยอกเฉยๆนะครับอะรู้น่าว่าน้องก็ชอบกินอะมันอดยั่วไม่ได้ไงเออเอาสักหน่อยนะพี่เนาะ
Uh-oh.